สวัสดีครับก้าวครับก้าวจาก BIGAPPLE CAR วันนี้พามาดูอีกคันหนึ่ง Benz BlueTEC Hybrid เครื่องดีเซลนะครับ ปี 2015 ปี 2015 ตัวนี้เขาใช้รหัส W212 ครับ 212 AMG สีดำตัวนี้ผมมีอยู่ 2 คันเลยนะ มีทั้งสีเงินและก็สีดำ เดี๋ยวอธิบายไปพร้อมๆกัน สเปคเหมือนกันเป๊ะ สิ่งที่อยากให้ดูนะครับ ผมชอบโคมไฟมัน โคมไฟมันเป็นไฟ Intelligent Light System มันจะมีลูกแก้วแบบเนี้ยตึ๊ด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 ชอบ มี Daylight มีไฟที่ได้มาอีกอย่างไฟ กระจกข้างนะครับ ตัวนี้เป็น AMG ภายนอกให้ดูภายนอกก่อน ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ปึ้ง กดไป นี่ครับ เปิด ตอนปิดก็ ไฟฟ้าครับ เปิด เอาใหม่ให้ดูที ปิด กดปุ่มเดียวครับ ไฟฟ้าข้างในกว้างมาก กว้างกว้างเลยครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ใช้เครื่องดีเซล ภายในกว้างขวาง มี memory 3 จุด มี memory เบาะ ไม่ใช่แค่ memory เบาะ คือถ้าสมมุติเราตั้งพวงมาลัยไว้เท่าไหร่ memory มันก็อยู่กลับมาอยู่ตรงนั้น นะครับ มีสลูปมี memory เกียร์212 ตัวเก่าเกียร์จะอยู่ที่คันเกียร์นะครับ จะอยู่ที่คอนโซลกลาง ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว ตัวนี้เกียร์มาอยู่ที่คอพวงมาลัยแล้ว เป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับ เบาะ บอกไปแล้วเบาะนวด เบาะปรับ8ทิศทางขึ้นลงยกขึ้นซ้ายขวา หัวหมอนยกขึ้นได้ นะครับ ตัวนี้เป็น push start และ เป็น push start มาดูห้องเครื่องกันครับ ก่อนไปถึงห้องเครื่องนะครับ ระบบความปลอดภัย Airbag 10 ใบ Airbag ให้มาเต็มเลยครับ 10 ใบ คอนโซลกลาง ไม่ใช่คอนโซลกลาง คอนโซลหน้า เสาหน้า เสา A เสา C แล้วก็เบาะคนขับกับคนนั่งนะครับ เสา C นี่มีอีก 10 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบครับ ถ้าระเบิดมาก็ปุ้งปังปุ้งปังรับรอง อยู่ในนี้ครับ ไม่มีกระเด็นหายไปไหน แอร์จะมีแอร์เป่าที่คอนโซลกลาง แล้วก็ที่เสา B นี่ด้วยครับ มีปรับอุณหภูมิตรงนั้นเลย แยกกัน แยกออกจากกัน เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วไฟมันจะขึ้น อ่ะม่านหลังไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้าอยู่ตรงด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ แล้วก็จะมี Navigator มี control ที่จอยสติ๊กตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จากที่เคยเป็นคันเกียร์ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะกว้างดูโล่งสบายตาขึ้นนะครับ Navigator บอกไปแล้ว ที่ผมชอบในเบนซ์นะ เบนซ์มีเกือบทุกคัน ผมชอบนาฬิกา ผมชอบความเป็นคลาสสิก ความเป็นอนาล็อกของมัน ตรงเนี้ย ผมชอบ ผมยังไงผมก็ยังชอบอยู่ ต่อให้เบนซ์เปลี่ยนไปกี่รุ่นก็ยังใช้อย่างเงี้ย ชอบ ผมชอบครับ แล้วก็โหมดก็จะมีปรับโหมดตรงนี้ โหมดสปอร์ต โหมด eco โหมด manual ตรงนี้นะครับ ก็เวลาขับอัตราเร่งก็ตามโหมดที่เราอยากได้เลยครับ ถ้า eco ประหยัดน้ำมัน manual กับปกติ แล้วก็สปอร์ตก็จะพอกดโหมดสปอร์ตนะครับ มันรอเลย รอบมันตีขึ้นรอมา แล้วก็พร้อมที่จะกระโจนออกไปเลยครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลง ไฟฟ้าเข้าออก ดึงเข้าดึงออกนะครับ แล้วก็ memory คัน cruise control จะอยู่ด้านซ้าย ใช้งานง่ายเหมือนเดิม ดันขึ้นดันลง ปรับขึ้นซ้ายขวานะครับ ดึงเข้า มี Tiptronic ที่หลังพวงมาลัย หลังก้านพวงมาลัยเนี่ยครับ พวงมาลัย3ก้านก้านตัดนะครับ นี่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าสลูปครับ ใครอยากรับลมก็เปิด ลูกเล็กเด็กแดงอยากขึ้นไปเล่นขึ้นไปดูก็ สวยๆเก๋ๆนะฮะ ปิดก็ดึงปิด ได้ความเป็นส่วนตัวได้ สว่างไสวดี ผมชอบ อีกอย่างที่ผมชอบในรถคันนี้เลยนะ ประหยัดน้ำมันมาก ด้วยความเป็นเครื่องดีเซลแล้วปกติเบนซ์เครื่องดีเซลอ่ะ มันประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว มันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วแล้วทีนี้เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกครับ ประหยัดลงไปเยอะ อัตราเร่งเดี๋ยวเราไปลองขับกันดู เดี๋ยวเราไปลองขับกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้าง เรามาลองขับกันครับ ผมเริ่มจาก ตอนเนี้ยผมตั้งความเร็วไว้ว่า ผมจะวิ่งไม่เกิน40นะครับตั้งไว้ไม่เกิน40มันก็อยู่เท่านี้ เร่งความเร็วไป มากกว่านี้ไม่ได้ มันจะมี ตั้งมาก หรือตั้งน้อยคือตั้งมากคือไม่ให้ต่ำกว่า80หรือว่าไม่ให้สูงกว่า40อะไรอย่างเงี้ยครับ เซตที่ก้าน cruise control นี่เหมือนกัน ง่ายๆนะครับแล้วก็ Paddle Shift เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน ตอนนี้เป็นโหมด Eco นะครับโหมดประหยัดน้ำมัน นี่นะครับผมอยู่ในความเร็วที่60ผมกดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ รอบเครื่องตีขึ้นมาเลยครับ ด้วยคันเร่งอยู่เท่าเดิมนะผมเหยียบคันเร่งอยู่เท่าเดิมมันพร้อมที่จะกระโจนออกไปเลยครับ มันมีผมว่ามีหงายหลังอะ โหมดสปอร์ตนะครับ ขับมันสนุกครับสนุกครับ เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน ขายครับเบนซ์ BlueTEC Hybrid สีดำดีเซลนะครับกับสีเงินสีดำขาย 1,178,000 สีเงิน 1,278,000 เข้ามาคุยกันเข้ามาทักกัน คิดถึงรถคิดถึงเราครับพี่แอปเปิลขาสวัสดีครับ